<sighs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งในช่อง เอ อาร์ โฟร์ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนอัพสกิลนะครับผมก็เป็นความรู้ของผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นเก่าก็คงจะชินกันแล้วแหละ สร้างตัวละครก็ดึงสกิลปึกปึกปึกตามที่ถนัดแล้วก็ลง map ไปเลย อันนี้ก็สำหรับมือใหม่นะครับผมว่าเราควรจะอัพสกิลอะไรยังไงครับแต่ละสกิลเนี่ยมันมีผลมีประโยชน์ยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจสถานะแต่ละอันนะครับผมว่ามันคืออะไรบ้างนะครับผมก็ เอส ที อาร์ เนี่ยก็คือจะเป็นความแข็งแกร่งของร่างกายครับมวลกล้ามเนื้อ ส่วน Con เนี่ยจะเป็นความอึด ส่วน Dex นี่คือจะเป็นความคล่องตัวนะครับ ความพลิ้วไหวอะไรประมาณนั้น ส่วน Int ก็คือความฉลาดของเราหรือว่าสมองนั่นเอง โอเค ผมก็จะเริ่มอธิบายตั้งแต่ เอส ที อาร์ หรือว่า Strength ของเรานะครับผมว่ามันมีสกิลอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมาเริ่มกันที่ Brawling นะครับผมหรือว่าสกิลการชกต่อยนะครับ เอ่อสกิลการชกต่อยเนี่ยถ้าเราอัพมาเนี่ยระดับ basic เนี่ยเราก็จะสามารถเอ่อเริ่มต่อยหมัดชุดได้นะครับผมจากเอ่อ no skill มันจะต่อยกันแบบแค่ ต่อยแบบเหมือนแยบแยบแล้วก็แบบว่าง้างหมัดต่อยได้นิดนึงอะไรเงี้ยผมแต่พอเริ่มเป็นสกิล basic เนี่ยจะเริ่มต่อยหมัดชุดได้หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรแบบนี้นะฮะแล้วก็พออัพเป็นระดับ medium หรือว่า advanced นะครับผมก็เราจะสามารถออกหมัดชุดได้เร็วขึ้นแล้วก็ต่อยหนักขึ้นด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ฮะสำหรับสกิล Brawling ต่อมานะครับจะเป็นสกิล Melee Weapon นะครับผมหรืออาวุธประชิดหรือว่าอาวุธมีดนั่นเองนะฮะ ลักษณะของสกิลก็จะคล้ายๆกับ Brawling นะครับผมคือถ้า no skill เนี่ยเราก็จะได้แค่แบบว่าฟันทีละครั้งทีละครั้ง พอเริ่มเป็น basic ปุ๊บเราจะเริ่มฟันแบบว่ามี double hit นะครับผมคือฟันหนึ่งครั้งฟันสองครั้งแล้วก็จะมี double hit หนึ่งครั้งนะครับผมคือฟันหนึ่ง สองพร้อมกัน ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าลักษณะของสกิลก็จะคล้ายๆกับ Brawling นะครับผมก็คือยิ่งอัพสกิลสูงก็จะยิ่งฟัน double hit ได้มากขึ้นฟันได้เร็วขึ้นแล้วก็ฟันได้หนักขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับสกิล melee ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลอ่า Archery นะครับหรือว่าการใช้ธนูของเรานั่นเองนะฮะ ก็ซึ่งสกิลนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับผมก็เป็นสกิลที่ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะสำหรับสายที่แบบว่าฟาร์ม stealth หรือว่าแบบ ไม่อยากเข้าไปตีซอมบี้ใกล้ๆอะไรเงี้ยกลัวมันรุมตบแล้วก็ สกิลนี้ถือว่ามีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะก็มาในส่วนเลเวลของสกิลนะครับผมก็คือ basic เนี่ยจะทำให้เราสามารถง้างธนูได้ไวขึ้นนะครับแต่ก็ยังจะดึงค้างไม่ได้นานนะครับแล้วก็ส่วน medium กับ advanced เนี่ยก็ตามระดับเลยฮะก็คือเราสามารถดึงธนูได้เร็วขึ้นแล้วก็ ค้างไว้ได้นานขึ้นนะครับก็คือเล็งได้นานขึ้นนั่นเองก็คือถ้าแบบว่าถ้าไม่มีสกิลเนี่ยไอการจะดึงค้างไว้หรือว่าแค่ดึงเฉยๆเนี่ยมันก็ช้าแล้วแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าดึงค้างไว้ได้นานนะครับผมก็ถ้าเราดึงค้างไว้นานๆลูกธนูก็จะหลุดออกจากธนูไปเองเลยก็คือเราหมดแรง ก็ธนูจะมี สอง แบบนะครับผมจะเป็น bow ธรรมดากับ compound bow นะครับ bow ธรรมดานี่คือจะเป็นธนูไม้ธรรมดาเลยที่ผมใช้ตอนแรก แล้วก็จะเป็น compound bow ตัวนี้ที่เป็นธนูล่าสัตว์นะครับผมก็จะมีศูนย์เล็งให้อันนี้ก็จะยิงง่ายหน่อย ตัวนี้ก็จะเป็นซอมบี้ที่มีปัญหากับผู้เล่นทั้งใหม่และเก่านะครับผมก็คือถ้าเรามีธนูหรือว่า compound bow ตัวนี้ก็จะสามารถเคลียร์ได้ง่ายนิดนึง ต่อมาก็จะเป็นสกิล handgun นะครับผมหรือว่าปืนสั้นนั่นเอง ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็ถ้าเรายิ่งสกิลสูงก็จะยิ่งสามารถ reload ได้ไวขึ้น เป้านิ่งขึ้น แล้วก็ยิงได้ตรงขึ้นนะครับผม ก็เท่านี้เลยยิ่งสกิลสูงก็ เปอร์เซ็นต์การยิงแม่นหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปตามลำดับ บางสกิลถ้ามันไม่ได้มีอะไรละเอียดมากผมก็จะพยายาม อธิบายให้เร็วนะครับผมคือมันเข้าใจง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนก็จะ ไปให้เร็วครับเพื่อให้ได้เนื้อมากที่สุดนะจะได้ไม่เสียเวลาคนดูนะ ต่อมาก็จะเป็นสกิลปืนไรเฟิลนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับผมก็ยิ่งสกิลเราสูงเราก็จะยิ่งเป้านิ่ง ยิงนิ่ง reload ไวขึ้นเท่านั้นเลยครับผมยิ่งสกิลสูงก็สามารถ ควบคุมปืน control ปืนได้ดีแล้วก็ reload ไวแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ต่อมานะครับผมก็จะเป็นสกิลในส่วนของ con นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับความอึดนะครับผมว่ามีอะไรบ้าง แต่ความจริงมันก็ไม่ได้อธิบายอะไรยากมากมายเพราะว่ามันมีแค่ สอง อย่างครับ มีแค่ running กับ endurance ฮะ ในส่วนของ running นะครับผมแต่ละสกิล basic medium advanced เนี่ยก็คือจะมีการ หักลบ stamina ที่เราจะต้องใช้นะครับผมก็คือเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆค่ะคือยิ่งสกิลสูงก็จะใช้ stamina น้อยลงในการวิ่งในการจ็อกกิ้งนะครับผมแล้วก็จะบวก speed ในการ jogging speed ในการวิ่งก็ค่อยๆเพิ่มทีละขั้นนะครับผมก็คือของผมเนี่ยมันเป็น above และมันก็เลย stat ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ มาในส่วนของ endurance บ้างนะครับผม endurance คือความอึดถึกทนนะครับผมแล้วก็เป็นการเอ่อเขาเรียกว่า re stamina นะครับผมได้ไวนะฮะ บวกกับค่าพลังงานของเรานะครับผมคือการเผาผลาญพลังงานจะลบไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การเผาผลาญน้ำในร่างกายก็จะลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก Stamina Recovery Rate นะครับผมก็คือฟื้นฟู Stamina บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็ถ้าให้สรุปเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านก็คือหิวช้าแล้วก็หายเหนื่อยไวฮะแค่นั้นเลย ในส่วนของ con นะครับผมก็จะมีสถานะพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็คือ เอช พี เนี่ย ถ้าเป็น con สามปกติ สามจุดศูนย์ ก็คือจะมี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับผมแต่ถ้าคุณออกกำลังกายเนี่ยจน con มันขึ้นไป ห้าจุดศูนย์ เนี่ย เอช พี ของเราจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมก็จะค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับผม ส่วนค่า con ที่ต่ำกว่า สาม ผมคิดว่า น่าจะ เอช พี น้อยกว่านั้นนะ น่าจะสัก แปดสิบ ผมว่าน่าจะประมาณนี้ ถ้าจะไม่ผิด rate นี้เลย แปดสิบ ต่อมานะครับผมเราก็จะเข้ามาในหมวดหมู่ของ Dex แล้วนะครับผมความคล่องตัวนะฮะความพลิ้วไหวว่าจะมีสกิลอะไรบ้าง โดย Dex เนี่ยนะครับผมมันจะมีสถานะควบคู่กับ Con ด้วยนะครับผมก็คือจะไปเกี่ยวข้องกับ running นะครับผมกับ endurance ด้วยนะฮะก็คือถ้าเรายิ่ง Dex เยอะเนี่ยไขมันในร่างกายน้อยใช่ไหมเราก็จะยิ่งวิ่งไวขึ้นคล่องตัวขึ้นอะไรประมาณนั้นครับก็คือ Dex เยอะก็เท่ากับไขมันน้อยอ่ะผอมอ่ะเอาว่าง่ายๆมันก็ทำให้ความอึดความแบบว่าคล่องตัวอะไรของเรามันสูงขึ้นนะมันก็จะไปควบคู่กันกับ Con นะครับ โอเคเราก็จะมาเข้าสกิลแรกของหมวด Dex นะครับผมก็คือสกิล Thievery หรือสกิลงัดแงะนั่นเองโดยสกิลนี้ในเกม SCUM เราก็จะค่อนข้างที่จะใช้เป็นหลักนะครับผมแล้วก็เป็นสกิลที่ถ้าใครมีหรือว่าใครทำได้เนี่ยแม่งคือไปอยู่ตีไหนก็ได้อะเขารับหมดแน่นอนสกิลนี้คือเป็นสกิลมือทองฮะ ถ้าใครทำได้คือไปอยู่ที่ไหนก็ได้ก็อย่างที่ผมบอกอันนี้คือสกิลที่ตีไหนก็ต้องการนะฮะผม ก็คือล็อกแต่ละเลเวลเนี่ยมันก็จะมีความยากต่างกันนะครับผมในการหา rune แล้วก็ในการเลี้ยงอ่าเขาเรียกว่าเลี้ยง F นะตามที่เขาพูดกันก็คือไม่ให้ตัว งัดของเราเนี่ยมันหักนะฮะ ส่วนตัวของผมนะกว่าผมจะมาเริ่มไขไขเรียกว่าเป็นแล้วประมาณ หกพันห้าร้อย ชั่วโมงนะแล้วผมผมเพิ่งมาเริ่มไขตอนเล่นไปแล้วประมาณ หกพัน ชั่วโมงอ่ะ คือทุกวันนี้ผมก็เล่นไปแล้วประมาณ เจ็ดพันสามร้อย ชั่วโมงนะประมาณนี้ครับผม ก็ก็คิดเอาว่าผมแม่ง เพิ่งมาหัดไขได้ประมาณ เอาเอาที่แบบว่าไขจริงๆเลยดีกว่าประมาณไม่ไม่ถึงสามร้อยชั่วโมงอ่ะเออที่เริ่มที่เริ่มไล่ไขเขาได้อ่ะ ก็ถ้าใช้เวลาฝึกจริงๆก็อยู่ประมาณห้าร้อยชั่วโมงนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าไปนั่งฝึกจนแบบว่าโอ้เชี่ยเอ้ย แม่งทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่นะก็คือค่อยๆทำไปฮะก็คือไปลงบังเกอร์ไขห้องคิวบ็อกลงไปบังเกอร์ร้างไขห้อง G อะไรเงี้ยมันก็ มันเป็นสกิลสะสมเรื่อยๆนะไม่ใช่แม่งแบบอยู่ดีๆจะเป็นพึบเลยเราต้องค่อยๆให้เวลากับมันหน่อยสกิลเนี่ยแต่รับรองว่าถ้าใครไขได้ทำได้นะไปอยู่ที่ไหนก็ได้สบายเลยเขารับหมด ส่วน trick ไขเนี่ยก็แนะนำให้ไปดูเอาตามช่องอื่นๆนะครับผมส่วนตัวผมอ่ะผมผมเริ่มฝึกตั้งแต่การงัดตู้ที่แม่งอยู่ตามสนอกับตู้ในบังเกอร์แบบตู้กากๆเข้าใจว่าเออเราค่อยมาหักหัดงัดกะไอ้พวกเนี้ย มันก็เป็นสกิลสะสมอย่างที่ผมบอกแหละก็ลองดูครับสกิลนี้ถ้าเป็นไปอยู่ไหนก็ได้เอาเลยลุย แต่ถ้าอยากให้ผมมาสอนไขนะครับผมมันก็ทำได้แหละแต่ทีเนี้ย คุณต้องไปปรับ ปรับใช้เอาเองอ่ะเพราะว่าความถนัดเมาส์เนี่ยความไวเมาส์ ดี พี ไอ หรือการตั้งค่าในเกมต่างๆอ่ะ แม่งไม่เหมือนกัน มันจะได้ trick แค่นิดเดียวคือการเลี้ยง F คือเวลาคุณเจอช่องว่างอ่ะก็จะค่อยๆกด F ให้แบบมันมันไม่กึกกึกจน lockpick เราหักอ่ะแค่นั้นเลย ที่เหลือเราแค่ต้องไปตั้งเมาส์ให้มันเข้ากับมือเรามากที่สุดเว้ย สูตรตายตัวไม่มีคุณต้องหาเองอันเนี้ย ต่อมานะครับผมก็จะเป็นสกิล Demolition นะครับผมหรือสกิลเกี่ยวกับระเบิดนั่นเองนะฮะ โดยสกิลนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นเหมือนกันนะครับผมก็จำเป็นเลยแหละเพราะว่ามันต้องใช้ลงทั้งบังเกอร์การหาชิ้นส่วน ซี โฟร์ หรือว่าแม้แต่ การตัดระเบิดหน้าบ้านศัตรูนะครับผมสกิลนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้บ่อยเป็นอันดับสองรองจากสกิล Thievery นะครับหรือสกิลการไข สกิลนี้นะครับผมถ้ายิ่งสูงมันก็จะยิ่งทำให้เราสามารถ ตัดซอมบี้ระเบิดได้ง่ายขึ้นตัดสายไฟห้อง kill box ได้ง่ายขึ้นคือสายไฟมันจะไม่ค่อยพันกันฮะแล้วเวลาที่เราได้เนี่ยคือจากซอมบี้ระเบิดก็คือปกติถ้าไม่มีสกิลเลยมันจะอยู่ประมาณสามวิเผลอๆไม่ถึงสามวิด้วยแต่ตัวเลขมันสามวิแล้วก็ ถ้ายิ่งเลเวลสูงนะครับผมก็คือเป็น medium basic เนี่ย เอ่อ medium เนี่ยน่าจะเป็นสามวิจริงๆแล้วก็ถ้าเป็น advanced เนี่ย advanced จะเป็นสามวิกับอีกนิดนึงสามวิอีกนิดนึงเลยสามวิไปหน่อยไม่ถึงสี่วินะฮะในการตัดซอมบี้ระเบิด ก็จะสังเกตได้นะครับผมคือผมสกิลค่อนข้างสูงและสายมันจะไม่ค่อยพันกันนะมันก็จะค่อนข้างที่จะดูง่ายนะครับผมแล้วก็ตัดง่ายแล้วก็ตัดได้ไว โดยสกิลนี้ก็ คล้ายๆกับสกิล Thievery ครับผมมันก็จะเป็นการที่เราให้เวลากับมันนะในการไล่สายหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นความชำนาญนะส่วนตัวผมอะผมลงไปผมไม่ต้องอัพสกิลนี้ลงไปแล้วต่อให้ไม่มีสกิลอะเวลามันไม่ถึงสามวิก็จริงนะแต่ผมก็สามารถตัดได้ด้วยความเคยชินแล้วก็สามารถไล่สายได้นะฮะ อันนี้ก็ถ้าให้เวลากับมันก็คือชิวๆเลยไม่ต้องอัพไปก็ได้ โอเคต่อมาก็จะเป็นสกิล stealth นะครับผมหรือว่าสกิลย่องเบาของเรานั่นเองนะฮะ สกิล stealth นะครับผมก็จะเป็นสกิลย่องเบานะยิ่งนั่งย่องก็ยิ่งเบาเดินก็เบาก็เอาง่ายๆคือมันลดเสียงเท้าอ่ะยิ่งสูงยิ่งเสียงเบาเสียงเท้าเบา แค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับผมก็คือผีจะไม่ค่อยได้ยินศัตรูจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท้าเรา ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสกิลนี้ไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วก็เพิ่มเติมด้วยนะครับคือการ search ของเนี่ยของเราก็จะเบาตามลงไปด้วยนะฮะ ต่อมานะครับผมสามสกิลนี้ผมจัดให้มันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะครับผมคือ driving มอเตอร์ไซค์แล้วก็ aviation นะครับผมก็คือการขับรถใหญ่การขับมอเตอร์ไซค์การขับเครื่องบินนะครับผมก็คือยิ่งสกิลสูงก็จะทำให้เราสามารถสตาร์ทรถได้ง่ายขึ้นนะครับผมถ้าไม่มีสกิลมันจะสตาร์ทติดยากหน่อยแต่ถ้าสกิลสูงก็จะสตาร์ทได้ง่ายแล้วก็ control รถได้ง่าย control มอเตอร์ไซค์ง่าย control เครื่องบินง่ายแค่นั้นนะไม่มีอะไรซับซ้อนมีแค่นี้เลย โอเค เราก็มาถึงหมวดหมู่สุดท้ายแล้วนะครับผม นั่นก็คือ Int นะครับผม คือค่าความฉลาดของตัวละครเรานั่นเองนะฮะ ก็มาเริ่มกันที่สกิลแรกเลยนะครับผม นั่นคือสกิล awareness หรือสกิลการรับรู้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกสกิลหนึ่งที่ผมขาดไม่ได้ แล้วก็ไม่เคยขาดตั้งแต่เล่นเกม SCUM มานะครับผม เพราะว่ามันจะช่วยทั้งการมองเห็นในระยะไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้สิ่งของหรือว่าคนครับ โดยหลักๆก็คือใช้มองคน แล้วก็จะมีเรื่องของการในได้ยินเสียงนะครับผม เราจะได้ยินเสียงสามารถแยกเสียงได้ชัดขึ้นนะครับผมว่ามันมาจากทิศทางไหน คือเราสามารถชี้จุดได้เลยฮะ ก็เป็นสกิลอีกสกิลหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ โอ พี นะในการที่จะเล่น pvp ก็ถือว่าแจ๋วเลยสกิลนี้คือ main ผมเลย ต่อมานะครับผมก็จะเป็นสกิล Camouflage หรือว่าสกิลการพรางตัวนั่นเองนะครับผมคือไอ้สกิลเนี่ยถ้ายิ่งสูงนะ ใช้คำว่ายิ่งสูง ถ้าเราไปอยู่ในพุ่มอ่ะแล้วนอนนะ นิ่งๆไปสักสิบวิอ่ะเราจะกลมกลืนไปกับต้นไม้เลยเว้ย คือถ้าเราไม่ขยับอ่ะคนเหยียบหัวเราก็ไม่เห็นนะ เว้นซะแต่ว่าไอคนที่วิ่งมาเหยียบหัวเราอ่ะเขามีสกิล awareness advanced คือมันจะหักล้างกันสองสกิลเนี่ย awareness กับ camouflage มันจะเอาไว้หักล้างกันได้ ใช่ครับผมสองสกิลนี้คือเอาไว้ตีกันโดยเฉพาะเลย โอเค สกิลต่อมานะครับผมก็จะเป็นสกิล cooking นะครับสำหรับสายชิลเลยมันก็ได้ทุกสายแล้วนะ <laughs> คือบางคนเบื่อๆไม่รู้จะทำอะไรก็ทำอาหารให้เพื่อนแดกแม่งเลยแล้วกันนะสกิลนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายในเกมนะ <laughs> แบบว่าปั้นตัวละครอะไรเงี้ย คือทำอาหารกินกันเองอะ่ะ โดยสกิล cooking เนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็คือยิ่งเราสกิลสูง เวลาในการทำอาหารก็จะยิ่งสั้นลงนะครับผมคือก็ทำอาหารเร็วนั่นแหละก็ไม่ได้มีอะไรส่วนสูตรอาหารเนี่ยคือเวลาทำเสร็จมันจะได้เป็น rate ดาวเนาะถ้าเราย่างแบบปกติไม่ได้ใส่อะไรเลยย่างไปแบบพื้นๆเลย ก็จะได้ประมาณหนึ่งดาวสองดาว แต่ถ้าใส่เครื่องปรุงอะไรไปด้วยก็จะได้ดาวเพิ่มก็ดาวยิ่งสูงขึ้นอะไรประมาณนั้น ก็แค่นี้ฮะไม่มีอะไรเยอะสำหรับสกิลนี้ ต่อมาก็เป็นสกิล medical นะครับผมหรือการปฐมพยาบาลหรือสกิลหมอนั่นแหละฮะก็อธิบายง่ายๆนะครับผมสกิลนี้นะฮะถ้ายิ่งสูงก็จะยิ่งใช้อุปกรณ์ในการพันแผลน้อยลงแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรนะครับผมส่วนอุปกรณ์ที่วางอยู่หน้าจอที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นผ้าพันแผลแต่ละชนิดนะก็แต่ละอันมันก็ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพันแผลได้แบบต่างกันออกไปนะอย่างไอสายรัดสีดำเนี่ยคือถ้าเป็นแผลเฟสสี่เนี่ยต่อให้ no skill อ่ะพันทีเดียวมันก็หายคือคือมันยาใหญ่เลยแหละส่วนไอซองสีเงินกับผ้าก๊อซอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่อ่ะอืมก็ ไม่รู้อะมันก็ไม่ค่อยต่างนะ แต่ว่าไอ้ bandage เขียวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เปลืองนะถ้าไม่มีสกิล แต่ถ้ามีสกิลก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ประหยัดขึ้น ก็แค่นั้นฮะ ไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับสกิลนี้แค่ใช้อุปกรณ์น้อยลง แล้วก็รักษาได้เร็วขึ้น แค่นั้น ส่วนไอ้สองกระปุกด้านข้างเนี่ยจะเป็นอ่า antibiotic กับ painkiller นะครับผมก็ antibiotic ก็คือเวลาเรามีแผลติดเชื้ออ่ะเราก็กินไปสักสองเม็ดแล้วก็ถอดเสื้อผ้าที่มันติดเชื้อออกไปนอนข้างกองไฟเดี๋ยวมันก็หาย ส่วน painkiller ก็เวลาเรากระเพกฮะต่อให้เลือดน้อยกินเข้าไปสักเม็ดหนึ่งสองเม็ดรอประมาณสักสามสิบวิหรือนาทีหนึ่งเดี๋ยวมันจะกลับมาวิ่งได้ ก็แค่นั้นไม่ได้มีอะไรฮะการใช้ สกิลถัดมานะครับก็เป็นสกิล sniping นะครับผมทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยไอ้สกิล sniping แม่งมาอยู่อะไรตรง Int วะก็คือ sniping ตัวเนี้ยมันเป็นสกิลที่ใช้วัดระยะทางวัดแรงลมวัดทิศทางลมนะครับผมมันก็เลยจะต้องมาอยู่ในหมวดหมู่ Int นะก็คือมันต้องใช้สมองนั่นแหละก็คือสกิลนี้เอาง่ายๆก็ยิ่งสูงยิ่งวัดระยะได้เร็วยิ่งวัดแรงลมได้เร็วคือถ้าไม่มีสกิลเนี่ยกดปุ๊บมันจะหมุนหมุนโหลดอะหมุนโหลดอะกว่าระยะจะขึ้นกว่าแรงลมจะมาเออแต่อันเนี้ยพอสกิลเราสูงใช่ไหมกดปุ๊บมันมากดปุ๊บได้ระยะสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรมันก็โชว์แรงลมหมดเลยอย่างนี้แค่นี้ครับผมสกิลนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเหมือนกันสกิลต่อมานะครับผมเป็นสกิล survival นะครับผมก็ใช้หลักๆเลยนะคือเอามามองทิศแค่นั้นเลยเอามามองว่าทิศนั้นทิศนี้แม่งทิศไหนอะไรยังไงก็คือดูตรงมุมอ่าไม่ใช่มุมจอ <laughs> กลางจอด้านบนนะครับผมเวลาเราคลิกขวาค้างปุ๊บเราจะมองเห็นทิศนะครับว่าทิศไหนทิศไหนแค่นั้นเลยก็หลักๆใช้แค่นี้แล้วก็ถ้าจะเป็นอ่าอะไรพิเศษพิเศษก็คือการตัดต้นไม้ตัดพุ่มก็คือจะได้กิ่งไม้มากขึ้นได้ท่อนไม้มากขึ้นได้ไม้แผ่นมากขึ้นเวลาตัดอะไรแบบนี้ฮะก็ไม่ได้มีอะไรมากสกิลนี้ต่อมาก็จะเป็นสกิล Engineering นะครับผมหรือสกิลที่เอาไว้สร้างนั่นสร้างนี่คือความจริงไม่มีสกิลมันก็สร้างได้แหละแต่ถ้าเรามีสกิล Engineer มันจะใช้อุปกรณ์ในการสร้างน้อยลงคือถ้าเป็นเมื่อก่อนอะถ้าใครเล่นมานะถ้าไม่มีสกิล Engineer คือแม่งสร้างหาอะไรไม่ได้เลยเว้ยคือแม่งสร้างไม่ได้เลยแม่งโง่เลยไม่มีสกิล Engineer แต่เขาก็มาปรับเปลี่ยนใหม่นะช่วงน่าจะประมาณ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ยจะไม่ได้ก็คือไม่ต้องใช้สกิลก็สร้างได้แค่มันใช้ของเยอะแต่ถ้ามีสกิลก็คือใช้ของที่จะต้องสร้างน้อยลงแค่นั้นเลยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายสำหรับสกิลนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนในการซ่อมรถก็ใช้ stack ในการใช้ toolbox การซ่อมการใช้ repair kit น้อยลงเวลาซ่อมธงเวลาบ้านโดน raid อะไรเงี้ยก็ซ่อมได้ไวแล้วก็ใช้เขาเรียกว่า stack ในการใช้ toolbox น้อยลงครับผมก็ประมาณนี้ฮะ ต่อมาสกิลสุดท้ายแล้วนะครับ ในหมวดหมู่อินก็คือสกิล Farming นะครับผม สกิลนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เป็นสกิลทำสวนธรรมดาเลยเอาไว้เพาะปลูก ก็ยิ่งสกิลสูงก็ไม่รู้นะว่ามันทำมันเกี่ยวกับการทำให้ผลผลิตมันออกไวหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือยิ่งสกิลสูงก็หว่านเมล็ดไว รดน้ำไว ใส่ปุ๋ยไวแค่นั้นฮะ เพราะว่าตอนไม่มีสกิลผมลองทำแล้ว โอ้ กว่าจะหว่านเมล็ดเสร็จแบบแค่บล็อกเดียวนะ บล็อกสี่เหลี่ยมในบล็อกใหญ่อะโคตรนาน เออ แล้วก็การที่มันจะช่วยทำให้ต้นมงต้นไม้โตไวอะไรนั่นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ยังไม่เคยแบบว่ามาจริงจังกับ <laughs> การปลูกอะไรในสวนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ลองเอาไปใช้กันดู ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำสกิลต่างๆนะสำหรับมือใหม่ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมก็พยายามพูดที่มันแบบว่าเป็นเนื้อที่แบบว่าเอามาใช้งานจริงๆนะแบบไม่นอกลู่นอกทางอะไรเยอะนะครับผมคือให้มันเป็นก้อนเนื้อก้อนเดียวเลยแล้วเอาไปปรับใช้กันได้เลยแค่นั้นพอเพราะว่ายืดเยื้อไปมันก็จะน่าเบื่อนะคือเข้าเข้ามาหาความรู้อะเดี๋ยวหาว่าดึงยงดึงยอดอีกก็ประมาณนี้ครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยกับผลงานในช่อง เอ อาร์ โฟร์ คือแต่ละคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์มาแบบเอ๊ะสอนใช้อุปกรณ์หน่อยสอนทำนั่นทำนี่หน่อยผมก็อ่านอยู่นะเดี๋ยวผมก็จะพยายามหาเวลาทำนะ <laughs> คือผมก็ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ออกกำลังกายด้วยพยายามจะแบบ build body ตัวเองในปีนี้อยู่ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมรักทุกคนเหมือนเดิมไม่รู้ทุกคนรักหรือเปล่าหรือไม่แต่คนเกลียดก็ไม่รู้ <laughs> สมัยก่อนเนี่ยสร้างตีนไว้เยอะด้วยโอเคอย่างไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะทำอะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นการสอนใช้อุปกรณ์แหละบางคนยังเปิดไฟฉายไม่เป็นบางคนกินอาหารไม่ได้เพราะว่าใส่แมสใส่อะไรหน้ากงหน้ากากอยู่ก็เดี๋ยวเจอกันในช่องนี่แหละโอเคช่วงนี้อาจจะไม่มีคลิป pvp อะไรมาให้ดูหรอกนะเพราะว่าคือเอาง่ายๆรอมันอัพ หนึ่งจุดศูนย์ อะ <laughs> มันก็ไม่อัพสักทีแม่งแลบลิ้นหลอกอยู่นั่นแหละโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบาย